สุดนะครับต่อกรณีที่อัยการสูงสุดวันนี้นะครับจะมีผล
โครงการรับจำนำข้าวนะครับที่มีการกล่าวหา
นะครับการ
ท่านอดีตนายกนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับเรื่องหนึ่ง
หารือนะครับว่าจะมีความเห็นสั่งฟ้องหรือหลังไม่ฟ้องนะครับหลังจากที่คณะกรรมการปปชนั้น
กับเรื่องที่สองก็คือเรื่อง ที่สำนักงานอัยการสูงสุดมีคำสั่ง
มีมติส่งสำนวนนะครับหลังจากที่ได้ชี้มูลความผิด
ดำเนินคดียาฟ้องอดีตผู้ว่าผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินคุณจารุวรรณเมตกา
ในคดีอาญานะครับตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญด้วยปปชนะครับต่อกรณีที่นางสาวยิ่งลักษณ์
ครับ จะ จะเรื่องไหนก่อนครับ
ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับมีพฤติการเข้าข่ายปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวนะครับ
ครับ ก็ ตามที่คณะกรรมการปปชนะครับ ได้ส่งรายงานการไต่สวนคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าว
ว่าวันนี้จะมีสามแนวทางนะครับแนวทางแรก
กรณีที่กล่าวหา
ก็อาจจะมีความเห็นในการสั่งฟ้องตามสำนวนปปช
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองว่าปฏิบัติ
ความ แนวทางที่สองนะครับก็คืออาจจะมีความเห็นแตกต่างบางประการจากสำนวนปปชนะครับก็จะ
หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
มีการตั้งคณะทำงานร่วมกันต่อไปแล้วอันที่สามนะครับก็จะมีความเห็น ในการไม่สั่งฟ้องนะครับซึ่งในกรณีนี้ปปชก็สามารถที่จะสั่งฟ้องเองได้
และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสามวรรคหนึ่งไปยังอัยการสูงสุดเพื่อพิจารณานั้น
เราไปฟังเสียงบรรยากาศสดๆจากอัยการสูงสุดในขณะนี้ครับ
อัยการสูงสุดได้ตั้งคณะทำงานซึ่งมีนายวุฒิพงศ์วิบูลย์วงศ์รองอัยการสูงสุดเป็นหัวหน้าคณะทำงาน คณะทำงานมีความเห็นว่ายังมีข้อไม่สมบูรณ์พอที่จะดำเนินคดีตามข้อกล่าวหา และเสนอความเห็นต่ออัยการสูงสุดซึ่งอัยการสูงสุดได้พิจารณาแล้วเห็นว่ามีประเด็นที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ประเด็นเรื่องโครงการรับจำนำข้าว เมื่อข้อเท็จจริงได้ความว่าโครงการรับจำนำข้าวดังกล่าวเป็นโครงการของรัฐบาลที่ได้แถลงไว้เป็นนโยบายต่อรัฐสภา ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บัญญัติให้ในการบริหารราชการแผ่นดิน รัฐมนตรีต้องดำเนินการตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ กฎหมายและนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภาด้วย ดังนั้นจึงควรรวบรวมพยานหลักฐานให้ได้ความชัดว่า นายกรัฐมนตรีมีอำนาจในการที่จะยับยั้งโครงการที่เป็นนโยบายของรัฐบาลที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภาแล้วหรือไม่ สอง ประเด็นเรื่องการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ควรทำการไต่สวนรวบรวมพยานหลักฐานให้สิ้นกระแสความว่า ภายหลังจากที่โครงการรับจำนำข้าวได้ถูกท้วงติงจากคณะกรรมการปปช และสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินแล้ว ผู้ถูกกล่าวหาได้ดำเนินการตรวจสอบและป้องกันการทุจริตหรือไม่อย่างไร ผลการตรวจสอบเป็นอย่างไร สาม ประเด็นเรื่องการทุจริต ควรไต่สวนพยานเพิ่มเติมให้ได้ความว่าโครงการรับจำนำข้าวที่ยืนยันว่ามีการทุจริตนั้นพบการทุจริตในขั้นตอนใดและมีการทุจริตอย่างไร นอกจากนั้นมีการกล่าวอ้างถึงรายงานวิจัยโครงการนโยบายข้าวของสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย หรือของ ที ดี อาร์ ไอ นะครับ ว่าโครงการดังกล่าวมีการทุจริตและมีความเสียหายจำนวนมาก แต่ในสำนวนการไต่สวนปรากฏว่ามีเพียงหน้าปกรายงานวิจัยเท่านั้น ดังนั้น จึงขอให้ไปรวบรวมรายงานวิจัยทั้งฉบับเป็นพยานหลักฐานในสำนวนการไต่สวนให้สมบูรณ์ด้วย โดยสำนักงานอัยการสูงสุดได้มีหนังสือแจ้งข้อไม่สมบูรณ์ไปยังคณะกรรมการปปชแล้วในวันนี้นะครับ และ สำนักงานอัยการสูงสุดก็ได้มีคำสั่งตั้งผู้แทนอัยการสูงสุดเนี่ยนะครับเป็นคณะทำงานร่วมกับผู้แทน ฝ่ายคณะกรรมการปปช เพื่อพิจารณาหลักฐานที่ไม่สมบูรณ์และรวบรวมพยานหลักฐานให้สมบูรณ์ขึ้นเพื่อหาข้อยุติเกี่ยวกับการฟ้องคดีต่อไป นะครับอันนั้นเป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับขออนุญาตแถลงต่อเรื่องที่สองนะครับเชิญครับ
ในส่วนของเรื่องที่สองนะคะ สืบเนื่องจากคณะกรรมการปปชเนี่ยมีมติและขอให้ดำเนินคดีอาญาฟ้องคุณหญิงจารุวรรณเมนทกาผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งกับพวกนะคะเมื่อครั้งดำรงตำแหน่ง ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ในคดีที่กล่าวหานี้เป็นเรื่องของการร่วมกันจัดให้มีการสัมมนาขึ้นนะคะที่จังหวัดน่านทั้งที่ไม่ได้มีการจัดสัมมนากันจริงแต่ก็เป็นการกระทำเพื่อให้บุคคลที่มีรายชื่อตามโครงการสัมมนาเนี่ยไปร่วมงานถวายผ้าพระกฐินสามารถเบิกค่าที่พักค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทางต่างๆได้นะคะซึ่งคดีนี้เนี่ยแต่เดิมสำนักงานอัยการสูงสุดได้แจ้งข้อไม่สมบูรณ์ไปนะคะแล้วก็ภายหลังเนี่ยได้ตั้งคณะทำงานร่วมฝ่ายอัยการสูงสุดแล้วก็ฝ่ายปปชขึ้นมาดำเนินการร่วมกันคณะทำงานร่วมได้รวบรวมพยานหลักฐานให้สมบูรณ์แล้วแล้วก็ หาข้อยุติเกี่ยวกับการฟ้องคดีได้ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าห้าเจ็ด อัยการสูงสุดจึงได้มีคำสั่งให้ดำเนินคดีอาญาฟ้องคุณหญิงจารุวรรณเมนทกากับพวกในความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็ แปดสิบสาม ตามข้อยุติของคณะทำงานร่วมนะคะแล้วก็ได้มีหนังสือแจ้งให้คณะกรรมการปปช ดำเนินการให้ได้ตัวผู้ถูกกล่าวหามายื่นฟ้องคดีต่อศาลอาญาแล้วค่ะ
ครับอันนั้นอันนั้นก็เป็น สองคดีนะครับที่ ได้แถลงข่าวในวันนี้ซึ่งเป็นคดีเกี่ยว ที่กล่าวหาว่ามีการทุจริตทั้งสองคดีครับผม
ท่านกรอบกรอบระยะทำงานของคณะร่วมนะครับระหว่างอัยการกับปปช คิดว่าจะทำงานที่นานนานไหมครับ
ตามตั้งตั้งให้เสร็จภายในกี่วัน
สิบสี่วันค่ะท่าน
กี่วันนะครับ
สิบสี่วัน
เอ่อเรื่องเรื่องเรื่องการตั้งคณะทำงานเนี่ยนะครับ เอ่อเพื่อให้การรวบรวมพยานหลักฐานสมบูรณ์ขึ้นเนี่ยนะครับทั้งสองฝ่ายก็จะต้องเอ่อ ระบุชื่อนะครับ คณะทำงานในส่วนของ ทั้งสองฝ่าย ให้เสร็จภายในสิบสี่วันนะคือการตั้งคณะทำงานเนี่ยต้องให้เสร็จภายในสิบสี่วัน หลังจากนั้นเนี่ยนะครับจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับคณะทำงานที่ต้องไปทำงานร่วมกัน นะครับก็แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่ามีพยานหลักฐานมากแค่ไหนพยานหลักฐานเหล่านั้นหายากหรือง่ายแค่ไหนจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะครับอันนี้เนี่ย ทางเรายังไม่ทราบนะต้องให้คณะทำงานทั้งสองฝ่ายมาประชุมร่วมกันนะครับแล้วก็ดูว่าจะต้องไปสอบ ปากคำหรือไป หาพยานหลักฐานอะไรบ้างนะครับทั้งคณะทำงานร่วมของทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็จะเป็นผู้กำหนดระยะเวลาเองในตอนนี้ยังไม่ทราบครับ
ท่านคะกรณีที่บอกว่ามันยังมีข้อไม่สมบูรณ์เพราะว่าไม่ได้มีการชี้ว่ามีการทุจริตในขั้นตอนใดเนี่ยแต่ในมติของปปชที่ผ่านมาเนี่ยมีการระบุว่ามันทุจริตตั้งแต่ทุกขั้นตอนตั้งแต่เรื่องการ ระบายข้าวเก็บข้าวตรงนี้ไม่เพียงพอที่จะทำให้อัยการส่งฟ้องเหรอคะ
คือคือคือต้องทำความเข้าใจก่อนนะฮะไม่ได้ชี้ว่าไม่มีการทุจริต ถามใหม่ได้ไหมฮะ
แล้วแล้วปปชทางอัยการเห็นอะไรบ้างหลังจากที่ปปช
เอาตอนต้นนะฮะตอนต้นที่บอกว่า ไม่มีการทุจริตหรือว่าอะไร
คือในเนี้ยในในที่ที่ท่านระบุเนี่ยคือท่านบอกบอกว่ามันมีกรณีที่ไม่สมบูรณ์พอใช่ไหมคะที่จะระบุเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตแล้วก็ให้ในส่วนของปปชไปรวบรวมมาว่าการทุจริตเนี่ยเกิดขึ้นในขั้นตอนใดอย่างไร
ที่ถาม อ่ะ ครับคือคือ
มติของปปชไม่เพียงพอที่จะบอกเหรอคะ
คือคือการการชี้นะครับ การการการชี้ข้อบกพร่องไม่ได้ว่าไม่มีการทุจริต เพียงแต่ว่ารายละเอียดของการทุจริตเนี่ยมันไม่ชัดเจนว่า ตรงไหนบ้างนะครับเพราะว่า ทางทางปปชเนี่ยบอกว่ามีการทุจริตทุกขั้นตอนแต่ไม่ได้ระบุรายรายละเอียดมา ทีนี้เวลาที่เราจะต้อง นำคดีเหล่านี้ไปขึ้นไปพิสูจน์ในศาลเนี่ย ศาลไม่ไม่รับฟังหรอกว่าทุจริต ศาลก็จะถามว่าทุจริตตรงไหน ในที่ไหนจำนวนเท่าไหร่
ใครบ้าง
อย่างไร
ใครมีส่วนเกี่ยวข้อง
นะครับโดยใครเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่ เราไม่สามารถจะไปบอกศาลได้ว่าเอออันนี้มีการทุจริตทุกขั้นตอน นะแล้วทนายจำเลยก็อาจจะซักค้านว่าแล้วตรงไหนล่ะ นะครับ เอ่อก็จะขอเรียนให้ให้ทราบก่อนนะว่าเอ่อการพิจารณาของศาลอาญา ของผู้ตำแหน่งของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยเป็นศาลเดียวนะครับ แล้วเรามาตรฐานของศาลก็คือต้องพิสูจน์ให้สิ้นสงสัย นะครับแล้วก็ต้องนำรายละเอียดเสนอ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นจุดตรงที่ว่า ถ้าเราจะนำเสนอต่อศาลเนี่ยนะครับเราก็จะต้องมีรายละเอียดของการทุจริตว่า ในตรงไหนบ้างตรงจุดไหน นะครับแล้วก็ทำอย่างไรใครเป็นคนทำนะครับใน
มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไร
เกี่ยวข้องอย่างไรนะครับ เรื่องเรื่องเรื่องของคำว่าทุจริตทุกขั้นตอนเนี่ย เป็นเป็นเป็นเรื่องที่พูดกันนะแต่ว่าการพิสูจน์ในศาลเนี่ยจะเป็นอีกประเด็นหนึ่ง
แต่ในมติปปชก็มีการระบุนี่คะว่าขั้นตอนไหนบ้างที่มีการทุจริต
ครับก็
แล้ว แล้วอย่างเช่นในกรณีการ ระบายข้าวเนี่ยมันก็มีแยกอีกคดีหนึ่งที่ปปชเนี่ยก็มีการดำเนินกำลังไต่สวนอยู่และมีการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วมันไม่สามารถนำมาประกอบกันได้หรอคะ
ยังไม่เข้าสู่สำนวน
เออ จริงๆแล้วเราไม่ใช่คณะทำงานนะครับแต่ก็ถ้าเผื่อว่าชี้อย่างนี้แล้วเนี่ยก็แสดงว่ามันยังไม่ยังไม่เพียงพอแล้วก็คณะกรรมการในส่วนของปปชเนี่ยสามารถที่จะนำเสนอ เข้ามาได้
อย่างอย่างที่ตามสามประเด็นที่ทางอัยการระบุเนี่ย อย่างกรณีที่บอกว่าสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแล้วก็ปปชส่งเรื่องไปแล้ว ไม่ได้มีการพิจารณาว่าทางคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยดำเนินการอะไรบ้างเนี่ยจริงๆในมติของปปชที่เขาแถลงเขาก็มีการระบุว่าไม่ได้ดำเนินการอะไรเลยตามสิ่งที่สตงทำหนังสือไปห้า ห้าครั้งแล้วก็ปปชทักท้วงถึงสองครั้งนะคะ
ครับ
ข้อเท็จจริงมันมีการดำเนินการ
ครับอันนั้นอันนั้นก็เป็นเรื่องของการไต่สวนนะครับแต่การพิสูจน์เนี่ยเราจะต้องนำพิสูจน์ในศาลเนี่ยนะครับก็ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ดีที่ว่าจะทำให้สำนวนมันสมบูรณ์ซะก่อน เพราะถ้าหากฟ้องไปแล้วเนี่ย นะครับถ้าไม่สามารถพิสูจน์ได้ชัดเนี่ยถึงจะได้พยานมาทีหลังเนี่ยก็ไม่สามารถจะเอาเข้ามาใน ในคดีได้แล้วนะครับ
ท่านโฆษกคะแล้วในส่วนของประเด็นเรื่องผลวิจัย ที ดี อาร์ ไอ เนี่ยค่ะ แสดงว่าประเด็นที่ทนายความเขาขอสอบเพิ่มเติมวันนี้เนี่ยอัยการเห็นด้วยที่ปปชยังสอบสอบไม่ครบถ้วน แล้วที่ทางทนายค่ะขอสอบพยานเพิ่มเติมกับบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยตรงนี้อัยการเห็นว่ายังไงอะคะ จำเป็นต้องสอบไหม
เอออันนี้เป็นเรื่องของคณะทำงานนะครับที่จะต้องพิจารณาร่วมกันนะครับเพียงแต่ว่าใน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 สำนวนเนี่ยระบุมาว่า เอ่อ รายงานวิจัยโครงการนโยบายข้าวเนี่ยนะครับว่าโครงการดังกล่าวมีการทุจริตเนี่ยนะครับเราก็ ถามว่ารายงานวิจัยเนี่ยเป็นพยานหลักฐานไหม นะครับถ้าเป็นก็ควรจะเอารายงานการวิจัยทั้งหมดเนี่ยนะครับมาเพื่อเวลาที่อ้างต่อศาลเนี่ยจะได้ระบุว่าตรงไหน หน้าไหน หรือของงานวิจัยนะครับที่จะเป็น ตรงส่วนที่ระบุเนี่ยนะครับแล้วก็ทำอย่างไรแต่ถ้าเผื่อว่าอ้างรายงานวิจัยเฉยๆ โดยโดยไม่มีรายงานมาเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้พนักงานอัยการที่ผู้ดำเนินคดีเนี่ยจะไม่ทราบรายงานรายละเอียดของของงานวิจัยนะซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญอันหนึ่งนะครับ
แล้วประเด็นแล้วประเด็นที่ทนายความของคุณยิ่งลักษณ์เขาร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยค่ะตรงนี้อัยการพิจารณาไว้ไว้แค่ไหนอย่างไรคะ หรือว่าไม่ได้พิจารณา
เอ่ออันนั้นยังไม่ได้พิจารณาจะไปพิจารณาร่วมกับ คณะทำงานทั้งสองฝ่าย จะจะเป็นคนพิจารณาว่า ว่าว่าจะอย่างไรนะครับแต่ว่าอันหนึงที่เป็นประโยชน์มากก็คือทำให้เราสามารถคาดเดาล่วงหน้าได้ว่าถ้าหากมีการดำเนินคดีในศาลเนี่ยจะมีการยกประเด็นอะไรขึ้นมาเป็นข้อต่อสู้บ้างซึ่งเราก็จะต้องเตรียม ไว้ทั้งหมดนะครับ
หมายถึงว่ากรณีที่ทางทนายคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยขอให้มีการนำเอาหลักฐานที่คสช.เพิ่งไปตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่อง โกดังข้าวเนี่ยมาประกอบด้วยทางอัยการก็เห็นว่าควรที่จะต้องนำเรื่องนี้มาประกอบการพิจารณาเพื่อดำเนินคดีด้วยหรือเปล่า
อันนั้นยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นนะครับเป็นขั้นตอนที่คณะทำงานทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะต้องมา พิจารณากัน
โดยปกติเวลาที่ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยยื่นคำร้องมาเพื่อขอความเป็นธรรมกับอัยการ อัยการจะต้องพิจารณาการขอความเป็นธรรมตรงนั้นก่อนไม่ใช่เหรอคะ ก่อนที่จะไปถึงตัวการตั้งคณะทำงานร่วมกับกับปปชค่ะ มันต้องมีความเห็นของอัยการในเรื่องนี้ก่อนหรือเปล่า
ใช่ครับ แต่ภายในสามสิบวันเนี่ยผมเชื่อว่าพิจารณาไม่ทัน นะตั้งแต่ปปชส่งมาแล้วก็ทาง ทนายความของฝ่ายผู้ต้องหามายื่นคำร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยนะภายในสามสิบวันเนี่ยเรา เราพิจารณาไม่ทันหรอก
ท่านเป็นห่วงไหมคะคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่ได้รับความสนใจค่อนข้างมากจากสังคม แล้วก็อัยการเนี่ยถูกตั้งคำถามมาโดยตลอดว่าเวลาปปชส่งเรื่องมาเนี่ยมักจะไม่ไม่ไม่ฟ้องแล้วก็มีการตั้งคณะทำงานร่วมสุดท้ายใช้เวลานานหลายปีกว่าจะมีการฟ้องร้องได้
ก็ หน้าที่มันต่างกันนะครับ เรา ถามว่าเราห่วงไหมเราไม่ห่วงเพราะว่าเราทำงานตามหลักการและกฎหมายปปชมีหน้าที่ไต่สวนก็ไต่สวนนะครับทางเรามีหน้าที่พิจารณาว่าจากสำนวนที่ไต่สวนมาเนี่ย ถ้านำขึ้นไปสู่ศาลแล้วเนี่ยเราจะสามารถพิสูจน์ได้หรือไม่ เพราะถ้าหากเรานำขึ้นไปฟ้องไปทั้งอย่างนั้นแล้วเกิดการยกฟ้องขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเกิดความเสียหายเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือการดูพยานหลักฐานให้ครบถ้วนและสมบูรณ์ที่สุดนะครับถ้าฟ้อง ก็หมายความว่า พยานหลักฐานเราต้องพร้อมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องความกังวลเราไม่มี ถ้าเราทำงานด้วยความ ตามหลักการและกฎหมายแล้วก็โปร่งใสเนี่ยนะครับเราไม่กังวลหรอกครับต่อกระแส เพราะว่าหน้าที่ของเราคือทำงานให้ดีที่สุด
มีแรงกดดันอะไรจากทางการเมืองเข้ามาไหมคะ เพราะเป็นการดำเนินคดีกับอดีตผู้นำสูงสุดในฝ่ายบริหารนะคะ
เอ่อเราทำหน้าที่ตามกฎหมายนะครับแล้วก็หลักการนะครับเราเราในเรื่องถ้าเป็นคดีอาญาแล้วเนี่ยเอ่อมันคนละเรื่องกันละไม่เกี่ยวกับการเมือง
ทางคอสช.มีการให้นโยบายอะไรไหมคะ เพราะว่าเขาก็มีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการเอาจริงเอาจังกับเรื่องของการทุจริตอะ
เออก็ต้องไปถามคสช.ครับ
สำหรับทางอัยการที่ที่เป็นกลไกหนึ่งของกระบวนการยุติธรรมที่จะต้องทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยมองประเด็นตรงนี้ยังไงบ้างคะ
เฮ้ยเรื่องทุจริตเราทำเต็มที่อยู่แล้วนะครับอันนั้นมันเป็นหน้าที่ตามกฎหมาย นะครับ
ความไม่ไว้วางใจต่อสังคมตอนนี้กับอัยการเนี่ยมีค่อนข้างสูง ท่านจะให้หลักประกันกับสังคมยังไงคะกับการดำเนินคดีนี้ว่ามันจะเป็นไปโดยอิสระอย่างแท้จริง
อันนั้นผมว่าเป็นความเห็นของคุณมากกว่านะครับ รอรอดูผลดีกว่า อย่างเรื่องคุณหญิงจารุวรรณเมธกาก็เหมือนกัน
เป็นว่าไง
อันนั้นก็ตั้งคณะทำงานร่วม เพราะเราดูแล้วถ้าฟ้องไปอย่างนั้นเนี่ยพยานหลักฐาน
อ่ามันหลักฐานไม่พอต้องตั้งกรรมการ
ไม่พอ แล้วถ้ายกขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดศาลยกใครรับผิดชอบ
งานที่มา
ที่ผ่านมา
ปปช.จะบอกว่าปปช.ไต่สวนมาบกพร่องหรือหรือว่าอัยการ ทำงานบกพร่องเพราะเรารับผิดชอบการดำเนินคดีในศาล
อัยการกับปปช
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องต้องต้องทำให้ดีที่สุดเนี่ยนะครับ และในนี้เนี่ยอย่าง คดีของคุณหญิงจารุวรรณเนี่ยเมื่อเมื่อตั้งคณะทำงานร่วมรวบรวมพยานหลักฐานมาแล้วก็ สั่งฟ้อง
คือคือมันมีหลายกรณีที่ปปชส่งมาเนี่ยแล้วก็ถูกตีกลับในลักษณะนี้สุดท้ายเนี่ยอำนาจของปปชก็คือสามารถที่จะฟ้องเองได้
แล้วกรณีของคุณหญิง
มันก็เลยมีการมองว่าขั้นตอนที่มาสู่อัยการมันเลยกลายเป็นช่วงเวลาที่ถูกถ่วงเวลาไปนานหลายปีกว่าจะที่
ฟ้องเองศาลก็ยกอ่ะกล้ายอม
คดีจะไปสู่ศาล
หลายคดีศาลยกนะ
คือคืออย่างนี้นะฮะเมื่อส่งมาแล้วมันมีกรอบกำหนดเวลาอยู่ ภายในสามสิบวันอัยการต้องพิจารณาให้เสร็จ ถ้าอัยการพิจารณาไม่เสร็จก็ตั้งคณะทำงานร่วมสิบสี่วัน และ ทำงานร่วมสิบสี่วันเนี่ย ถ้า ถ้าไม่เห็นด้วยกันเนี่ยปปช.ก็สามารถจะไปฟ้องได้ด้วยตนเองเลยทันที มันจะถ่วงเวลาตรงไหนล่ะครับ
อย่างอย่างอย่างล่าสุดอย่างกรณีคดีคุณพัชรวาทเนี่ยก็ใช้เวลาถึงสองปีในการตั้งคณะทำงานร่วมกันกว่าที่ปปชเนี่ยจะไป ให้ทนายความยื่นฟ้องเอง
สิทธิเสรีภาพของประชาชน
มันจะมีหลักประกันอะไรให้กับสังคมไหมคะว่าการดำเนินคดีในเรื่องที่สังคมให้ความสนใจมากๆแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ทอดเวลานานไปขนาดนั้น
อันนี้ก็ต้องติดตามกันนะครับ ผมคงตอบไม่ได้ตรงนี้
มีมีการกำหนดถึงบุคคลที่จะต้องสอบเพิ่มเพิ่มเติมขึ้นมาจากสำนวนเดิมไหมครับ จากสำนวนที่ส่งมาตอนแรกมันก็
มีค่ะ มีในข้อไม่สมบูรณ์มี
เอ่อก็จะมีบางส่วนนะฮะแต่ว่าบางส่วนเนี่ยเป็นคณะทำงานที่จะต้องไปหารือกัน
มี
นะครับ
ท่านครับคณะทำงานร่วมทางอัยการใครเป็นหัวหน้าคณะ
คณะทำงานร่วมทางฝ่ายอัยการจะเป็นท่าน เอ่อรองอัยการสูงสุดท่านวุฒิพงศ์ครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นที่สรุปผลเรียบร้อยแล้วนะครับในวันนี้เมื่ออัยการสูงสุดนะครับมีความเห็นให้ตั้งคณะทำงาน
ทางฝ่ายอัยการสิบคนนะครับ
ร่วมกันนะครับระหว่างอัยการสูงสุด
แล้วก็ทางปปช.ก็จะอีกสิบคน
โดยมีผู้แทนนะครับที่จะได้รับการแต่งตั้งนะครับให้เสร็จภายใน
ถ้าหากว่ามีความเห็นตรงกันในคณะทำงาน
สิบสี่วัน กับคณะกรรมการปปชนะครับเพื่อพิจารณาสำนวนอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นหมายความว่าก็ยังมีความเห็นไม่สั่งฟ้องคุณยิ่งลักษณ์
ครับ ครับ
ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะครับ
ครับ
ถามเรื่องความความความเห็น
โดยอัยการสูงสุดนั้นมีความเห็นว่าสำนวนของปปชนะครับยังไม่ครบถ้วนในสามประเด็นนะครับ
ของคณะทำงานที่ก่อนหน้านี้อสสตั้ง แล้วคณะทำงานที่มีท่าน
ประเด็นแรกก็คือเห็นว่าควร
รองพุทธิพงศ์ เสนอความเห็นไปทางอ
รวบรวมหลักฐานใหม่นะครับในกรณีที่ปปชนั้นชี้ว่าคุณยิ่งลักษณ์นั้นไม่ได้ยับยั้ง
สสเนี่ย มีความเห็นเป็นมติเป็นเอกฉันท์ไหมครับหรือความเห็นมันไม่ตรงกันในคณะทำงาน
โครงไม่ได้ยับการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวนะครับ อันที่สองก็คือว่า
ตรง
ตรงตรง
เห็นว่าสำนวนของปปชนั้นยังมีการสอบสวนที่ไม่สิ้นกระแสความนะครับ
ตรงกันทั้งสี่คนใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้ระบุใน
อ่า
หรือว่าต้องการมากกว่านั้นละ
รายละเอียดให้ชัดเจนนะครับ ว่ามีการทุจริตขั้นตอนไหนที่ไหนอย่างไรเท่าไหร่บ้างครับ
เก้าคน
จึงขอให้รวบรวมและก็พิจารณาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับรวมถึงการอ้างรายงานจาก
ก็สสเซ็น คำสั่ง คดีวัน
ที ดี อาร์ ไอ นะครับ เพราะว่าพบว่าอัยการสูงสุดบอกว่าสำนวนของปปชนะครับที่ได้แนบ
เซ็นเมื่อวานนี้ครับแล้วก็ จะไปยื่นวันนี้แล้ว
รายงานวิจัยของ ที ดี อาร์ ไอ มาได้มาด้วยเนี่ยเป็นเพียงหน้าปกเท่านั้นนะครับ
คดีจะรายงาน
ไม่ได้มีรายละเอียดแต่อย่างใดนะครับ นั่นก็หมายความว่าสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าอัยการสูงสุดวันนี้ยังมีความเห็น
ตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างการคัดคำพิพากษาเลยครับ
ไม่สั่งฟ้องนะครับและให้ตั้งคณะทำงานร่วมกันนะครับเบื้องต้นก็ต้องรอระยะเวลานะครับว่าปปช
นะครับเมื่อคัดคำพิพากษารวมทั้งความเห็นแย้งของท่านอธิบดีศาลอาญา นะครับ แล้วก็คณะทำงานก็คงจะต้องมาพิจารณาโดยละเอียดนะครับคงต้องดู
กับอัยการสูงสุดเมื่อมีการตั้งคณะทำงานร่วมกันแล้วจะมีการใช้กรอบระยะเวลาในการพิจารณาสำนวนใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือไม่
ทุกตัวอักษรเลย นะครับ ว่า ในประเด็นข้อกฎหมายหรือเหตุผลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ในอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่อัยการสูงสุดมีความเห็นเช่นเดียวกับกรณีของคุณยิ่งลักษณ์นะครับก็คือการ
ที่ที่ทาง ศาลอาญาเนี่ยนะครับท่าน ได้วินิจฉัยมาเนี่ยนะครับเป็นอย่างไร
ตั้งคณะทำงานร่วมกันเพื่อพิจารณาสำนวนนะครับที่ปปชนั้น
นะครับ และจะดำเนินการอย่างไร ครับ
มีมติชี้มูลความผิดในคดีอาญาต่อคุณหญิงจารุวรรณเมธกานะครับอดีตผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะครับหลังพบพฤติการนะครับในการทุจริตในการ
เอ่อ ตอนนี้เนี่ยนะครับเรื่องของคุณหญิงจารุวรรณเนี่ยคำสั่งในส่วนของอัยการเนี่ยจบสิ้นแล้วนะครับเราก็แจ้งทางปปช
พาบุคลากรไปอบรมสัมมนานะครับแต่ว่าในข้อเท็จจริงนั้นไม่ได้ปรากฏการอบรมนะครับ
ให้นำตัวมาถ้านำตัวมาเมื่อไหร่เราก็ฟ้องเลย
ก็ให้การตั้งคณะทำงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อพิจารณาสำนวนให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับ
เอ่อ กับพวกอีกหนึ่งคนครับ
โดยนอกจากนี้นะครับอัยการสูงสุดโดยโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดก็ยังยืนยันว่านะครับว่าการพิจารณาสั่งไม่ฟ้องโดยให้ตั้งคณะทำงานร่วมกันก่อนนะครับไม่ได้หมายความว่าคุณยิ่งลักษณ์นั้นไม่ได้มีการทุจริตเพียงแต่ต้องการให้สำนวนนั้นมีความแข็งแรงนะครับเพราะว่าหากส่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญา
ครับผม ก็ก็ตามที่ปปชตั้งมา เอ่อ เท่าที่เคยทำกันมาเนี่ยนะครับแล้วแต่คณะทำงานว่าจะสอบได้ครบถ้วนเมื่อไหร่
ต่อผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้วนะครับอัยการจะเป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินคดีดังนั้นก็จะต้องมีสำนวนหลัก
แล้วก็ทั้งสองฝ่ายต้องหารือกันว่าพยานหลักฐานตอนนี้พอใจหรือยัง นะครับ อันนี้
ก่อนหน้านี้ที่ทางปปช
ฐานให้ครบและชัดเจนนะครับดังนั้น
เคย
วันนี้ก็ยังไม่มี
ไม่ไม่ไม่มีการสืบพยานตามที่ฝ่าย
การสั่งฟ้องนะครับคุณยิ่งลักษณ์
ยิ่งลักษณ์ร้องขอมาแล้วแล้วการที่สองตั้งเป็นคณะทำงานร่วม
ก็ ต้องดูนะครับว่าจะมีการร้องขอความเป็นธรรมอีกครั้งหรือไม่นะครับโดยหลังจากนี้นะครับต้องดูนะครับว่าคณะทำงานร่วมกันระหว่างปปช
จะมีการ ขัดแย้งกันเรื่องการสืบพยานเพิ่มเติม
เออไม่ใช่ประเด็นนั้นนะฮะประเด็นจะอยู่ตรงที่ว่า
กับอัยการสูงสุดนั้น จะใช้เวลาพิจารณาสำนวนเรื่องข้าวนะครับในกรอบระยะเวลากี่วันและสุดท้ายแล้วก็จะมีความเห็นสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องในวันใดครับนี่คือการรายงานสดจาก
เอ่อ การที่เราจะทำให้ศาลเชื่อ นะครับว่า ว่า ว่าว่ามีการกระทำความผิดขึ้นเนี่ยเราต้องพิสูจน์อะไรบ้าง
Voice ที วี ที่สำนักงานอัยการสูงสุดครับ
นะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะต้องมา หารือกันว่า
กันรอยโฟกัส อัมพลฟู้ด